ลุ้นบอร์ดรฟท.เคาะจัดหารถไฟด่วน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คัน ขอยกเลิกมติครม.ตั้งองค์กรพิเศษ คุมไฮสปีดไม่คุ้ม ขยายเวลาสร้างไฮสปีด สาม สัญญา ช้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด จะนำข่าวสารเกี่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เกี่ยวกับโครงการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับท่านผู้ชม และการจัดซื้อจัดหารถไฟนะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ ขอขอบคุณข่าวสารจากนวัตกรรมขนส่งเดลินิวส์ด้วยนะครับ วันนี้ลุ้นบอร์ดรฟท.เคาะโครงการจัดหารถด่วนพิเศษ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คัน พร้อมอะไหล่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสอง ล้านบาท เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของผู้โดยสาร พร้อมขอยกเลิกมติครม.ตั้งองค์กรพิเศษ คุมไฮสปีดไม่คุ้ม ให้ พี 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 รฟท.กรมรางคุมแทน และขอขยายเวลาก่อสร้างไฮสปีด สาม สัญญา ช้าถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่งมอบพื้นที่ไม่ได้ไปสิ้นสุดกุมภาพันธ์เจ็ดสิบนะครับท่านผู้ชม ทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิวส์รายงานว่า ในการประชุมคณะกรรมการบอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ฝ่ายการช่างกลจะเสนอขอความเห็นชอบให้รฟท.ดำเนินการจัดหารถโดยสารทดแทนรถด่วนพิเศษและรถด่วนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คัน พร้อมอะไหล่ วงเงินงบประมาณรวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสอง ล้านบาท เพื่อให้รถโดยสารเชิงพาณิชย์เพียงพอกับความต้องการของผู้ใช้บริการ และรองรับการเปิดให้บริการรถไฟทางคู่ด้วยนะครับท่านผู้ชม ขณะที่ฝ่ายโครงการพิเศษและก่อสร้าง จะเสนอขอทบทวนมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกศูนย์ โครงการความร่วมมือระหว่างไทยและจีน ในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงไฮสปีด เพื่อเชื่อมโยงทุกภูมิภาค ช่วงกรุงเทพถึงหนองคาย ระยะเฟสที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ที่เห็นชอบให้กระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพิจารณาแนวทางการจัดตั้งองค์กรพิเศษ เพื่อกำกับโครงการรถไฟความเร็วสูงให้ดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง มีประสิทธิภาพและบริหารความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต โดยให้เป็นองค์กรอิสระจากรฟท.นะครับท่านผู้ชม เนื่องจากมีการศึกษาเบื้องต้นพบว่าการจัดตั้งองค์กรไม่คุ้มค่า และมีภาระค่าใช้จ่ายสูง ขณะเดียวกัน กระทรวงคมนาคมมีนโยบายให้เอกชนร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนในรูปแบบ พี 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 ในการเดินรถไฟความเร็วสูง เพื่อลดภาระงบประมาณของภาครัฐ หากบอร์ดรฟท.เห็นชอบ จะเสนอกระทรวงคมนาคม เพื่อเสนอที่ประชุมครม.พิจารณาต่อไปนะครับท่านผู้ชม หากเห็นชอบรฟท.จะศึกษารูปแบบ พี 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 ตามมาตรา ยี่สิบสอง พรบ.การร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน คาดว่าจะใช้เวลาศึกษา หกถึงแปด เดือน จึงจะได้ข้อสรุปเสนอกระทรวงคมนาคม คณะกรรมการ พี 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 และเสนอครม.พิจารณาอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม ส่วนเรื่องกำกับดูแล มีกรมการขนส่งทางรางและรฟท.ทำหน้าที่อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.จะเสนอขออนุมัติขยายเวลาตามสัญญาและแก้ไขสัญญาจ้างก่อสร้าง โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน เฟสที่หนึ่ง สัญญาที่ สี่ขีดสอง ช่วงดอนเมือง นวนคร สัญญาที่ สี่ขีดสาม ช่วงนวนครถึงบ้านโพ และสัญญาที่ สี่ขีดหก ช่วงพระแก้วถึงสระบุรี เนื่องจากทั้งสามสัญญาติดปัญหาการดำเนินงาน โดยเฉพาะเรื่องการส่งมอบพื้นที่เวนคืน และการรื้อย้ายสาธารณูปโภค อาทิ ท่อน้ำมัน ทำให้ผู้รับจ้างไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ ส่งผลให้การก่อสร้างล่าช้า ขณะนี้แก้ปัญหาได้เกือบทั้งหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม โดยสัญญาที่ สี่ขีดสอง ช่วงดอนเมืองถึงนวนคร ระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ กิโลเมตร วงเงินของสัญญา หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท มีบริษัท Unique Engineering and Construction เป็นผู้รับจ้าง ระยะเวลาก่อสร้าง หนึ่งพันแปดสิบ วัน เริ่มงาน ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกห้า สิ้นสุด สาม มกราคม สองห้าหกแปด ขอขยายเวลา หกร้อยสี่สิบเอ็ด วัน ไปสิ้นสุดวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกเก้า ผลงานล่าสุด หนึ่งจุด สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ล่าช้ากว่าแผน เก้าสิบแปดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม สัญญาที่ สี่ขีดสาม ช่วงนวนครถึงบ้านโพ ระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร วงเงินของโครงการของสัญญา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท มีกิจการร่วมค้า ซี เอ เอ็น บริษัทไชน่า บริษัท เอ เอส เอช บริษัทนวรัตน์พัฒนาการ เป็นผู้รับจ้าง ระยะเวลาตามสัญญา หนึ่งพันแปดสิบ วัน ขอขยายระยะเวลา สี่ร้อยห้าสิบสอง วัน นับจากวันสิ้นสุดสัญญา ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกแปด ไปสิ้นสุด ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกเก้า ผลงานล่าสุด สี่สิบสี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ล่าช้ากว่าแผน ห้าสิบห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม สัญญาที่ สี่ขีดหก ช่วงพระแก้วถึงสระบุรี ระยะทาง สามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ กิโลเมตร วงเงินของสัญญา เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท มีบริษัทยูนิคเป็นผู้รับจ้าง ระยะเวลาตามสัญญา หนึ่งพันแปดสิบ วัน เริ่มงาน ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกห้า สิ้นสุด สาม มกราคม สองห้าหกแปด ขอขยายเวลา เจ็ดร้อยแปดสิบ วัน ไปสิ้นสุด ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าเจ็ดศูนย์ ผลงานล่าสุด แปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า เก้าสิบจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม สำหรับภาพรวมการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ระยะเฟสที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา รวม สิบสี่ สัญญา ระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร วงเงินของโครงการ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท เริ่มก่อสร้างในปีพ.ศ. สองห้าหกศูนย์ ผลงานล่าสุด ณ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด คืบหน้า สามสิบแปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า สามสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ แผนงาน เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อสร้างแล้วเสร็จ สอง สัญญา อยู่ระหว่างดำเนินการ สิบ สัญญา และรอลงนามอีก สอง สัญญา ยังคงแผนการเปิดให้บริการที่ปรับใหม่ล่าสุดอยู่ที่ปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง และจัดซื้อจัดจ้างขบวนรถไฟนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ